You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Cast Gaming กับผมนะเจนเดสเกมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Cookie Run Thailand นั่นเอง ซึ่งเขาได้อัพ patch ใหม่นะครับก็เป็นซีซั่นที่สามนะฮะแล้วก็จะมีของใหม่ๆ แล้วก็มีแจกเพชรแล้วก็มีชวนเพื่อนใหม่มีอีเวนต์อะไรมาใหม่มีตัวใหม่โอ้มีเยอะแยะเลยนะครับก็มาดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆกันบ้างนะฮะอย่างแรกนะครับตำนานบทใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วโอ้โหแม่ตั้งชื่อได้ซะดิบดีเลยนะครับผจญภัยสุดขอบโลกนะครับอันที่หนึ่งเลยเยลลี่แบบใหม่ๆนะครับเปลี่ยนเยลลี่แบบใหม่ให้น่ากินยิ่งขึ้นโอ้โหมีโดนัทมีมงกุฎมีแฮมเบอร์เกอร์แม่น่ากินมากแต่ถ้าหยิบมากินได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะอันที่สองเยลลี่หมีบินได้นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะมีหมีแล้วก็มีปีกโผล่มานะครับก็คือเยลลี่หมีแบบใหม่ที่จะปรากฏขึ้นในระหว่างเอ่อโบนัสเวลาก็คือต้องขึ้นโบนัสเท่านั้นถึงจะเห็นเยลลี่หมีมีปีกตัวนี้นะครับถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เห็นนะครับเจ้าหมีตัวเนี้ยจะใช้พลังแม่เหล็กดูดไม่ได้นะครับเราต้องบินไปเก็บเอาเองเท่านั้นนะฮะอันที่สามนะครับก้อนโคลนและแมลงกำลังบินมาแล้วโอ้โหถึงก็ต้องกำลังกันเลยเหรอฮะเนี่ยโอ้โหก็จะเป็นสิ่งกีดขวางรูปแบบใหม่นั่นเองก็จะเป็นแบบลอยมาบินมาอะไรเงี้ยก็กระโดดหลบๆหมอบๆเอานะฮะอันที่สี่เพิ่มฟังก์ชัน on และ off ความสามารถของคุกกี้ผมก็งงเหมือนกันว่าอันเนี้ยไม่ต้องเอามาก็ได้เพราะว่าเราไม่อยากปิดอยู่แล้วแหละความสามารถของมันอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับก็คือตัวชีลีดเดอร์ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้แต่ถ้าเรากด off ก็คือปิดไปเนี่ยมันก็จะไม่เพิ่มเลือดให้มันก็จะไม่แสดงผลอะไรมาเลยนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปิดไปทำไม <laughs> นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันที่ห้าลดราคาการขยายหีบสมบัตินั่นเองตอนนี้ก็คือมีเพชรแค่สามสิบเมตรเนี่ยเราก็สามารถขยายหีบสมบัติได้แล้วนะครับแต่ได้ข่าวว่าของเกาหลีใช้แค่สิบห้าเมตรเท่านั้น <laughs> ของไทยเอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์นะฮะอะไรข้อความต่อไปก็คือพรจากคุกกี้นางฟ้าแม่เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างพรจากคุกกี้นางฟ้าอ่าเมื่ออัปเกรดสมบัติขนนกก็คือเรียกง่ายๆว่าขนนกนั่นเองจนถึงเลเวลแปดเราก็จะได้เงิน หนึ่งแสนเหรียญนะฮะเมื่อเราบวกเก้านะครับเราก็จะได้ตัวสุ่มสมบัติระดับสูงสุดนั่นเองได้หนึ่งใบนะครับกรณีที่ซื้อสมบัติคืนต้องเล่นก่อนหนึ่งครั้งจึงจะสามารถรับรางวัลได้นะครับก็อ่านๆรายละเอียดกันอีกทีนึงนะฮะอันนะฮะต่อไปก็เป็นตัวคุกกี้ตัวใหม่นั่นเองคุกกี้นักพยากรณ์กับเทียนหอมสีม่วงไหนลองดมหน่อยหอมไหม ก็ไม่หอมนี่หว่ามันไม่มีกลิ่นเลย <laughs> แม่งอยู่ในคอมจะหอมได้ไงวะแม่ก็เป็นตัวใหม่นะครับเป็นสีม่วงนะฮะก็ตามนี้นะครับต่อไปอะไรรหัสลับรับคิตตันแหมต้องสะกดรอเรือด้วยถ้าไม่สะกดแล้วมันจะสับสนนะฮะกดเข้ามาดูกรอกรหัสลับแล้วรับเลยนะครับสามร้อยคิตตันโอ้ my god แจกเยอะจริงนะครับ Egg of the World นะครับก็ไปที่เข้าเกมหน้าหลักตั้งค่าอีเวนต์ตามนี้เลยรูปปึ๊บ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 นะกดกดกดกันไปนะครับต่อไปเพิ่มระดับเลเวลเลเวลเพิ่มขึ้นอ๋อโบนัสเพิ่มเป็นสี่สิบเยลลี่เพิ่มเป็นสี่สิบหัวใจเพิ่มเป็นสี่สิบมาฮะเยอะจริงๆเลยเชียวเพิ่มมาแค่สิบเอง <laughs> ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยฮะจึบจึบจึบอ่ะต่อไปเลยอีเวนต์เชิญเพื่อนมีอะไรบ้างเชิญหนึ่งคนได้ ห้าพัน สิบ คนได้ไข่ยี่สิบ ได้ซอมบี้สามสิบ ได้หยดทองสี่สิบ คนได้ตั๋วสุ่มระดับสูงห้าสิบ คนได้คิดตันหนึ่งร้อยเมตรโอ้พระเจ้าทำไมแจกเยอะขนาดนี้เนี่ยกูต้องทำหน้าดีใจด้วยบอกว่าแม่แจกตั้งสี่ร้อยเม็ดนะครับรวมกับกิจกรรมกรอกรหัสกับเพื่อนนะฮะก็ไปเลยนะฮะสี่ร้อยเม็ดอื้อหือแจกเยอะจริงส่วนต่อไปนะครับก็คือกลับมาวิ่งกันต่อเถอะ <laughs> เหมือนอ้อนวอนให้คนกลับมาเล่นนะฮะก็คือยังไงอะไปบอกเพื่อนๆกันนะว่า CookieRun ปรับโฉมใหม่แล้วเย่ก็คือส่งข้อความไปบอกเพื่อนนะครับก็อย่างเช่นเพื่อนคนเนี้ยมีเกม CookieRun อยู่แล้วแต่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะครับแล้วตรงข้างหลังชื่อมันจะไม่ให้ส่งแต้มของขวัญจะเป็นสองใบเนี่ยสุ่มเอานะครับสุ่มเอานะครับว่าจะได้เพชรหรือจะได้แต้มของของขวัญนะครับเมื่อเรากดส่งไปปุ๊บแล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยกลับมาเล่นเราก็จะได้ของตามที่เรากดไปนะครับอย่างเช่นเรากดแต้มไปหนึ่งร้อยห้าสิบปั๊บกดตกลงปุ๊บส่งปุ๊บเพื่อนกลับมาเล่นปุ๊บเราก็จะได้แต้มของของขวัญหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะก็อ่านรายละเอียดกันอีกทีนึงเนาะต่อไปลองวิ่งไปพร้อมกับสถิติสูงสุดของเพื่อนอ่าก็จะเป็นกิจกรรมนะครับก็จะมีตรงนี้เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวก็จะบอกกันอีกทีนึงนะฮะเล่นครบเท่าไหร่ก็จะได้ห้าเพชรนั่นเองอืมต่อไปรับของขวัญทุกวันโอ้โหเมื่อเล่นครบหนึ่งครั้งสามครั้งห้าครั้งเจ็ดครั้งก็รับไปเลยหนึ่งครั้งได้ สามพัน อ๋อตามนี้นี่เองนะฮะก็ดูๆกันเอานะฮะอ่านๆกันนะฮะว่ากิจกรรมหมดวันไหนนะฮะต่อไปทริคจากเหล่าปรมาจารย์โอ้โหปรมาจารย์กันเลยทีเดียวเชียวแม่เคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับจากปรมาจารย์โอ้โหวิธีเป็นเศรษฐีในด่านที่หนึ่งแม่ถึงก็เคล็ดลับปรมาจารย์กันเลยนะฮะเนี่ยก็ใช้ตัวพวกนี้นะฮะบวกๆกันไปนะครับก็ดูตามนี้เนาะมาเราก็มาดูอีเวนต์เพื่อนนะครับก็คือตรงนี้นี่เองอันนี้นะฮะก็คือเราเข้ามามันก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะว่าคนที่ทำคะแนนสูงๆเนี่ยใช้ตัวอะไรบ้างไม้ผาดเป็นตัวอะไรแล้วสมบัติเป็นอะไรอันนี้ผมชอบมากก็คือดักคนโกงได้อย่างเช่นถ้าสมมติมีคนโกงได้สามสิบเอ็ดล้านเราเข้ามาดูนะว่ามันใช้ตัวอะไรอย่างเช่นใช้นางฟ้าแล้วเป็นเพจเวลกากาเวลหนึ่งสมบัติแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยก็ลบๆแม่งทิ้งไปเถอะนะมันจะลกนะมันจะลกก็คือเนี่ยก็คือให้เล่นของเพื่อนนะครับเล่นเล่นได้กี่คะแนนก็ได้เล่นไปเถอะแล้วมันก็จะนับรวมๆพอเราครบเนี่ยครบตามที่เป้าหมายมันกำหนดให้เราก็จะได้ห้าเพชรแล้วก็กดรับเอานะฮะเวลาที่เหลือก็คือสิบสามวันนั่นเองกิจกรรมจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปเล่นอีกครั้งหนึ่งเนาะต่อมานะครับคุกกี้นักพยากรณ์นะฮะความสามารถคือเมื่อเกจบนหัวก็คือเมื่อเอ่อหลอดสีเขียวๆบนหัวมันเนี่ยเต็มมันจะสร้าง map ใหม่ขึ้นมาที่ไม่เกี่ยวข้องกับ map เดิมทำให้เลือดเราเนี่ยไม่ลดและไม่มีการเคลื่อนไหวของแถบการวิ่งซ้ายบนโดยจะสุ่มรูปแบบ map ออกมาก็คือไอ้ซ้ายบนนะครับที่มันจะเป็นแถบยาวๆที่ใต้หลอดเลือดมันก็จะเป็นแถบยาวๆแล้วก็จะมีตัวตัวเล็กๆที่มันจะเป็นวิ่งๆนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันในเกมอีกทีนะเพราะว่ามันจะอธิบายง่ายกว่านะฮะก็คือเมื่อสร้างเส้นทางเนี่ยมันจะวิ่งยาวขึ้นนั่นเองนะครับปกติเราเล่นคุกกี้ตัวอื่นเนี่ยเราวิ่งจบในด่านที่สองอ่ะก็แค่สองร้อยเมตรแต่ถ้าเราเล่นนักพยากรณ์เนี่ยแล้วเมื่อมันพยากรณ์ออกมาเนี่ยมันก็จะวิ่งยาวขึ้นเป็นสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรนะครับก็เดาๆประมาณนี้เนาะคุกกี้นักพยากรณ์การปลดล็อกก็คือมีคุกกี้เลเวลแปด ยี่สิบตัวนะฮะหรือจะใช้เพชรซื้อก็ได้ก็คือหนึ่งหนึ่งเก้าเม็ดหรือจะซื้อเป็นเงินก็ หนึ่งแสน แสนแปดพัน คอนนะครับอ่ะก็มาต่อกันนะครับสำหรับเพจเทียนหอมสีม่วงนั่นเองนะฮะความสามารถของมันก็คือเมื่อเลเวลแปดทุกๆสิบสามวินาทีจะสร้างโลกอีกมิติหนึ่งเป็นเวลาสี่วินาทีขึ้นมานะครับในโลกอีกมิตินั้นจะสร้างชุดเยลลี่อีกชุดหนึ่งขึ้นมาแล้วก็จะมีไอเทมต่างๆรวมด้วยกันก็อย่างเช่นไอเทมไฟหัวใจตัวใหญ่หรือลูกลูกบอลกลมๆที่มันมีดาวผสมอยู่ข้างในด้วยนะฮะก็ตามนั้นอันสุดท้ายนะครับเราก็มาดูสมบัตินะฮะอันนี้ก็จะเป็นสมบัติของคุกกี้นักพยากรณ์นั่นเองก็คือหนวดของคุกกี้นักพยากรณ์นะครับหนวดของมันเนี่ยก็คือเมื่อเข้าเกมเนี่ยจะได้รับคริสตัลสองเม็ดนะครับอัตราความน่าจะเป็น เจ็ดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกเก้าก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในต่อวันหนึ่งที่เราจะได้เพชรนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นน้ำตาเทียนที่ยังอุ่นอยู่ของเทียนหอมสีม่วงโอ้ทำไมมันยาวจังวะชื่อเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือเมื่อเราวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางมันจะเพิ่มคะแนนให้เรา ห้าร้อยถึงหกร้อย คะแนนนั่นเองนะครับก็คือบวกเก้าก็คือหกร้อยคะแนนนั่นเองก็ไม่มีอะไรละก็มีอยู่แค่นี้งั้นก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะก็ไปดูกันเลยชึบชึบมาแล้วเนี่ยฮะไอ้ที่แถบที่ผมบอกเนี่ยเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเนี่ยในคุกกี้เนี่ย อันนี้คือมันยังวิ่งปกตินะวิ่งปกติเดี๋ยวรอเกจบนหัวก็คือไอ้แถบเขียวๆเนี่ยบนหัวมันเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันเต็มก่อนโอ้ยเล่นลำบากพอดีเอามือขวาจับเมาส์อยู่ฮะก็จะได้ชี้บอกไปด้วยนะจะได้ไม่งงส่วนมือซ้ายก็กดไม่ค่อยถนัดซะด้วยชึบกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บด่านก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะชึบชึบชึบนี่ตัวเทียนตัวเทียนนี้มันก็จะสุ่มต่างๆนานาเลยนะฮะปุ๊บอ่ะทำนายแล้วปุ๊บนี่ฮะดูสังเกตนะฮะสังเกตคุกกี้จะหยุดนิ่งทันทีนะฮะและเลือดจะไม่ลดนะครับอ่ะพอหมดปุ๊บมันก็จะวิ่งต่อนะฮะก็โอเคนะฮะรู้เรื่องกันแล้วนะฮะก็เล่นมือขวากันเลยดีกว่าแม่จะได้ถนัด ชึบชึบชึบตึ๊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 บไปแล้วไปแล้วกระโดดกระโดดจึ๊บจึ๊บกระโดดจึ๊บจึ๊บทำนาย อ่าเนี่ยมีเทียนสีม่วง เจ้า เหี้ย ตกได้อนาถมากแม่งไม่เห็น แม่งไม่เห็นทางตกเฉยเลย กูโคตรอายเลยนะเนี่ยคือแบบแม่งวิ่งแล้วแบบไอ้ป้ายพยากรณ์แม่งบังอ่ะหรือเทียนแม่งบังไม่รู้แม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเหี้ยตกเฉยเลยโอ้ตายหาละมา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 อันนี้คือโบนัสละเดี๋ยวเราก็จะเจอหมีบินนะฮะเนี่ยหมีมีปีกนะฮะใช้แม่เหล็กดูดไม่ได้ฮะสังเกตดูเอานะฮะนะมันจะดูดไม่ได้เราต้องเก็บเอาเองนะฮะจึ๊บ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  จึ๊บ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  บ้าไปแล้วกูแม่จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บแม่เป็นไงชนสิ่งกีดขวางได้ด้วยจึ๊บ ชึบเมื่อเทียนหมดตัวเราก็จะกระพริบกระพริบนั่นเองเพื่อมันจะได้ตั้งตัวทันนะครับแหมไม่ใช่เทียนหมดปุ๊บแล้วตัวแม่งไม่กระพริบเลยก็คือชนตุ้มตายหาพอดี <laughs> ชึบไปเลยจึ๊ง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  ชึบชึบกระโดดกระโดดจึ๊บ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  จะไปถึงด่านหลังปะวะเนี่ยโอ้โหแต่เลือดก็ยังเยอะอยู่อะชึบนี่ตัวดาวนี่ไงไอ้ไอ้ดาวไอ้ดาว ชึบชึบชึบอืมชึบชึบไปไป ชึบ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะมาเล่นทำคะแนนอีกทีหนึ่งนะ ขอไปเล่นให้มันชินก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นมานานมาก ส่วนมากก็จะเข้าเกมมาเอาเพชรแล้วก็ออกนะ ไม่ได้เล่นเลยนะฮะ ก็ไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ ชึบชึบแต่ด่านใหม่ๆนี้จะชินมากเพราะว่าไปเล่นของเกาหลีมาซะชินแล้ว <laughs> อุ้ย ขนาดชินเสือกชนด้วยกู <laughs> ชนพึ่ง พึ่งมึงมาจากไหนเนี่ย โอ้ตายแล้ว จึ๊บจึ๊บไม่โดน จึ๊บจึ๊บจึ๊บมา กูยิงนะ กูยิงนะ มา กูเป็นพ่อมดนะเว้ย กูยิงหำแตกเลย โอ้ยพูดจาไม่พอแหมจึ๊บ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 อืม ไอเทียนนี้จะให้คะแนนอยู่ที่ อยู่ที่ อยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะ <laughs> ก็ไปเดาๆกันเอาเองนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มีบอก ชึบ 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 งั้นไปตกตายกันเลยดีกว่า <laughs> ชึบ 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 ลงไว้ อ่า เรียบร้อยนะฮะ อ่า วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีติดติดขัดขัดหรือพูดผิดพูดอะไรผิดบ้าง ไม่สนุกบ้างอะไรยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณดูคลิปจบแล้ว แล้วคุณชอบหรือว่าคุณให้ผ่านก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ลง Facebook หรือลงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับ จะพูดว่าไอ้นี่แม่งแคทคนส้นตรงส้นติงตรงตรงส้นติงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ แล้วก็กดแชร์ไปเลยนะ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป และอีกอย่างหนึ่งกดติดตามหรือกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้แคสเกมต่อไป ชิชะยะเฮ้ย